โอเคครับ จากกรณีที่ผม ยื่นนะครับเพื่อให้ กกต.คณะกรรมการการเลือกตั้ง ตรวจสอบ หรือร้องยุบพรรคเพื่อไทยกรณีของ อดีตพระท่าน นายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตร เขาเรียกว่าวิดีโอคอลหรือ call out ก็ได้นะครับในงานวันเกิดของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งผมไม่ทราบว่าที่ไหน โดยประเด็นนี้ ผมกำลังกล่าวหา พรรคเพื่อไทย และอดีต พระท่านนายกทักษิณชินวัตรว่า เป็นการ ชี้นำ ครอบงำ ทำจริง และทำให้เห็น โดยประเด็นเริ่มเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2564 ท่านนายกทักษิณขอเอา เข้ามา ในงานวันเกิดวันนั้นที่มีสมาชิก ของพรรคเพื่อไทยและอดีตกรรมการบริหารและกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยส่วนหนึ่งซึ่งผมไม่ทราบว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เพราะอยู่ในห้องลับ และอยู่ในช่วงของการประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินโควิด ซึ่งในการ พูดหรือคอเอาเข้ามานั้น ส่วนหนึ่งอดีตนายกทักษิณ ชินวัตรก็ยืนยันชัดเจนว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในพรรคเพื่อไทย ถึงขนาดที่บอกว่า บุคคลที่ลาออกจากพรรคเพื่อไทยไปแล้ว รับเงินเข้ามาแล้ว ถ้าได้เห็นนโยบายได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในพรรคเพื่อไทย ก็จะเอาเงินไปคืนแล้วกลับมาสู่ ลงสมัครในนามของพรรคเพื่อไทย และท่านก็ยังมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะแบบแลนด์สไลด์ ประเด็นที่สองก็คือว่าหลังจากนั้นมาเมื่อท่านพูดวันที่ 17 วันที่ 28 ตุลาคม 2564 ท่านก็ทำให้เห็นนะ โดยในการประชุม พรรคเพื่อไทยที่จังหวัดขอนแก่นก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนก็คือเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ระดับหัวหน้าพรรค แล้วก็มีบุคคลสำคัญคนหนึ่งก็คืออุ๊งอิ๊ง ซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กของอดีตท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเข้าไปทำหน้าที่ประธาน ที่ปรึกษาทางด้านฝ่ายนวัตกรรมหรือการมีส่วนร่วมของพรรคเพื่อไทย ผมจึงสรุปโดยหลักการของผมอย่างชัดเจนว่านั่นก็คือการทำให้เห็น เพราะถ้าเป็นบุคคลอื่น ที่ไม่ใช่เป็นลูกสาวของอดีตท่านนายก ผมถามว่าจะมีคนเชื่อถือไหม ต่อมาวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็เข้าไปประชุมที่พรรคเพื่อไทยและมีการให้สัมภาษณ์ส่วนหนึ่งว่า ได้รับการแนะนำหรือในบางครั้งก็ได้รับการชี้แนะจาก อดีตนายกรัฐมนตรีผู้เป็นพ่อซึ่งก็ไม่ผิด แต่ในกระบวนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้น มีกฎหมายอยู่หลายตัวในการประกอบการปกครองไม่ว่า จะเป็นพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ปี 2560 ไม่ว่ารัฐธรรมนูญปี 2560 ไม่ว่ากฎหมายว่าด้วยพรรคการเมือง ไม่ว่า ข้อบังคับว่าด้วยจริยธรรมของนักการเมืองเมื่อรวมกันทั้งหมดก็คือเป็นรูปแบบของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นพระมุขเพราะฉะนั้นในการกระทำที่ฝ่าฝืน หรือขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือฝ่าฝืนต่อพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองในมาตรา 1 มาตราใดและนำไปสู่ มาตรา 92 ทั้ง 3 อนุ ก็จะสามารถส่งเรื่องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งโปรดพิจารณา และกกต.จะส่งเรื่องต่อให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อยุบพรรคเพื่อไทยและตัดสิทธิทางด้านการเมืองของกรรมการบริหารได้ ซึ่งจะเป็นถึงขนาดนั้นหรือไม่ก็อยู่ที่กระบวนการคณะกรรมการการเลือกตั้ง พิจารณาเรื่องซึ่งขณะนี้เท่าที่ผมทราบนะครับที่มีการร้องเกี่ยวกับยุบพรรคเพื่อไทยไม่ต่ำกว่าหรือเกือบ 10 สำนวน เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าใน10สำนวนนี้สัก5สำนวน เรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ พรรคเพื่อไทยก็หนาว และบางคนก็ถามผมว่า ผมแกล้ง พยายามที่จะทำอะไรพรรคเพื่อไทย โดยไม่เป็นธรรมใช่ไหมผมตอบว่าไม่ใช่ เพราะผมทำในฐานะเสรีภาพที่ผมมีอยู่ และพรรคเพื่อไทยก็มีเสรีภาพของเขาอยู่แล้ว ถ้าผมทำอะไรที่ไปเกินเลยไม่เป็นความจริงเป็นการใส่ร้ายด้วยความเท็จเพื่อเอาผิดพรรคเพื่อไทยหรือเพื่อยุบพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็สามารถที่จะส่งเจ้าหน้าที่ทางด้านฝ่ายกฎหมายของเขามาแจ้งดำเนินคดีกับผมต่อกกต.หรือต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เช่นกัน นี่คือการใช้สิทธิเสรีภาพของบุคคลและตัวผมเอง เรามีสิทธิเสรีภาพเท่ากันในกระบวนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและอยู่ภายใต้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญปี 2560 ฉบับเดียวกัน วันนี้ผมมาเป็นสำนวนที่ 4 และยังมีอีก2สำนวน ในวันพรุ่งนี้ปปช.ก็เรียกผมอีกนะครับ ที่ผมไปร้องจริยธรรม ของ อดีตวิปฝ่ายค้าน ก็คือท่านสสสุทินคลังแสง ซึ่งมีอยู่หลายประเด็น ไม่ว่าในเรื่องของการอภิปรายหรือออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีมีการแจกกล้วยแจกเงิน5 ล้านหรือหลายๆเรื่อง ผมก็ต้องไปให้เหตุผลกับปปช.ในวันพรุ่งนี้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นการกระทำที่ขัด ต่อข้อบังคับว่าด้วยจริยธรรมของสสซึ่งมีอยู่จำนวน3ฉบับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเสรีเหมือนกันและทางฝ่ายสสเองก็ต้องอธิบายให้ได้ว่า ในวันพรุ่งนี้ว่าที่บอกว่าแจกคนละ5 ล้านจริงหรือไม่จริง แล้วพรรคเพื่อไทยที่อภิปรายไปแล้วได้ดำเนินการแจ้งความดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด ในการกระทำที่ผ่านมาเกี่ยวกับ ท่านนายกรัฐมนตรีหรือเกี่ยวกับรัฐบาลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปบ้างแล้วหรือยัง แต่ผมไปในฐานะที่ผมร้องการกระทำที่ขัดต่อจริยธรรมร้ายแรงของท่าน อดีตประธานวิปฝ่ายค้าน ท่านสุทินคลังแสงในวันพรุ่งนี้ด้วยอีกคดีหนึ่งนะครับจึงขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพครับ
พี่สนธิญาก็คือสี่สำนวนก็คือเฉพาะกกตอีกสองเฉพาะกกตใช่ไหมครับหรือว่ารวมถึง
ที่ผมยื่นไปทั้งหมดนี่มันตกประมาณ6สำนวน
อืม
6เรื่อง
ครับผม
แล้วก็ผมมาแล้ว3เรื่อง
อืม
นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 4เรื่องที่4แล้วก็มีบุคคลอื่นๆเท่าที่ผมทราบก็รวมแล้วนี่ประมาณเกือบ
เรื่องที่สี่อืม อืม
10แล้วถ้าเกือบ10นี้นะครับ กต.เห็นแล้วเห็นด้วย ผ่านไปตั้ง 50% สัก5เรื่องส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ ผมเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยก็อาจจะหนาวเช่นกัน
อืม
เพราะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้
อย่างวันนี้
แต่ขอนี้กราบเรียนด้วยความเคารพว่าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้ง เพราะทุกอย่างเกิดมาจากการที่ สมาชิกของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อไทยรองหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารสารพัดเขาทำขึ้นมาแล้วหยิบตรงนั้นมาตีความตามประเด็นของกฎหมาย
อืมวันนี้ก็คือมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมีแบบอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าครับ
วันนี้เขาเรียกสอบผม วันนี้เรียกสอบผม
อืม
ก็จะมีอยู่ 2-3 เรื่องที่ผมกราบเรียนเมื่อกี้ไงครับว่ากรณีนี้ ชี้นำควบคุมชี้นำทำให้เห็น จริง ก็ อดีตนายกทักษิณท่านก็บอกว่า เมื่อวันที่ 17 ท่านก็บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในพรรคเพื่อไทยจะมีนโยบายมีอะไรหลายๆอย่างท่านก็พูดจริง แล้วพอมาวันที่ 28 ก็ส่งลูกสาวเข้าไปนั่งเป็นประธานที่ปรึกษาพรรค
อืม
พอวันที่ 1 พฤศจิกายนก็ ท่านอุ๊งอิ๊งเองก็เดินทางเข้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็บอกว่า ได้ปรึกษาหารือกับคุณพ่อก็คือนายกทักษิณในบางเรื่อง ส่วนในกรณีที่ผมกราบเรียนกับคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้ท่านโปรดวินิจฉัยอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า กรณีของ พาสปอร์ต ที่ อดีตท่านนายกทักษิณถืออยู่ปัจจุบันท่านถือพาสปอร์ตของจังหวัดของประเทศไหน เพราะในกรณีของบุคคลที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทย ไม่ได้มีพาสปอร์ตของเป็นคนไทย ก็เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองไม่ได้ซึ่งตรงนั้นเป็นเหตุให้สามารถยุบพรรคได้ด้วยเช่นกันแต่ผมไม่ทราบว่าท่านยังถือหรือไม่ถืออยู่ในปัจจุบัน เพราะว่าพาสปอร์ตของบางประเทศนะครับเขากำหนดไว้ซ้ำว่าจะถือ พาสปอร์ตจะถือสัญชาติได้กี่คนกี่ประเทศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคณะกรรมการกกต.จะต้องพิจารณาวินิจฉัยตรวจสอบและดำเนินการเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายและส่งเรื่องต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจวินิจฉัยต่อไป
ครับผม
เท่านั้นเองครับ
อ่า
เรียบร้อยนะครับคุณน้อง เรียบร้อยครับผมขออนุญาตต่อนะ ผมไม่ได้กระเป๋าผม ครับ ได้ ไม่รู้วันเกิดใครจำไม่ได้เหมือนคุณอะไรนะคุณเกียงกตินัน